การนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดแต่จะเป็นยังไงถ้าหากเวลาคุณหลับเจ้านิ้วเขมือบจะมาปกครองความฝันแล้วมันจะจิกกระชากคุณจนเสียชีวิตสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า A Nightmare on Elm Street นิ้วเขมือบหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้ง fanpage Facebook และ Instagram ไม่รอช้าเรามาเปิดเรื่องกันที่ร้านอาหารสปริงวูดที่นั่นมีชายหนุ่มที่มีชื่อว่าดีนเขามาทานกาแฟที่นี่แต่ทว่าจู่ๆร้านที่เต็มไปด้วยผู้คนกลับเงียบสงัดเขาเรียกหาแคชเชียร์เพื่อเติมกาแฟแต่เธอกลับเมินเฉยดีนดีนเลยตามเธอไปที่ห้องครัวสภาพในนั้นมันช่างน่าหวาดกลัวเตาไฟแผดเผาอาหารมากมายและแล้วจู่ๆก็มีคนมาฟาดฟันดีนทำให้เขาเกิดบาดแผลที่มือโชคยังดีนั่นเป็นแค่ความฝันดีนถูกแนนซี่ปลุกขึ้นมาเธอเป็นเพื่อนกับดีนและเป็นพนักงานอยู่ที่นี่ด้วยสภาพของดีนดูน่าเป็นห่วงเขาดูอ่อนเพลียเอามากๆและเมื่อแนนซี่จากไปดีนก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าที่มือของเขามีแผลเหมือนในความฝันเรื่องนี้ทำให้ดีนเป็นกังวลเลยต้องตามคริสแฟนสาวของเธอเพื่อมาพูดคุยดีนพยายามเล่าเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นในความฝันเขาอุตส่าห์อดหลับอดนอนมาแล้วสามวันแต่ระยะหลังเขาก็เริ่มที่จะหลับในคริสบอกให้ดีนอย่าเป็นกังวลเลยแต่ดีนก็บอกว่าเธอไม่เข้าใจมันน่ากลัวมากมันยากต่อการอธิบายแต่ถ้าฉันหลับมันจะฆ่าฉันไอ้เจ้าฆาตกรหน้าไฟไหม้นั่นระหว่างที่ทั้งคู่พูดคุยกันเจสซี่ก็เห็นเข้าพอดีซึ่งเจสซี่กำลังนั่งกินอยู่กับเคตินและแพตันเจสซี่ไม่พอใจที่เห็นคริสจูจีอยู่กับผู้ชายคนอื่นเนื่องจากคริสเคยเป็นแฟนเก่าของเธอเจสซี่เลยฟาดเงินไว้ที่โต๊ะก่อนที่จะออกไปเคตินก็ขอโทษแนนซี่แทนเพื่อนที่ทำปฏิกิริยาอย่างนั้นเห็นได้ชัดว่าเคตินก็แอบชอบแนนซี่อยู่เหมือนกันและหลังจากที่สามหนุ่มออกไปบทสนทนาของคริสและดีนเริ่มรุนแรงขึ้นเนื่องจากดีนเต็มไปด้วยความเครียดจนเผลอทำกาแฟหกใส่คริสเธอเลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำซึ่งระหว่างที่เธอจากไปดีนที่ไม่มีคนพูดคุยเขาก็เผลอหลับไม่รู้ตัวทันทีที่เขาหลับไหลเจ้าโลกแห่งความฝันก็บุกมาจู่โจมเขาทันทีเจ้าเนี้ยวเขมือบพยายามทิ่มแทงเขาดีนก็ใช้มีดสเต็กเพื่อป้องกันตัวขัดขืนและต่อสู้แต่ทว่าในโลกความจริงทุกคนต่างเห็นว่าดีนกำลังจะกรีดคอตัวเองและเขาก็ได้ปาดคอตัวเองต่อหน้าต่อตาคริสเตียนและเสียชีวิตไปงานศพถูกจัดอย่างเรียบง่ายคริสในฐานะแฟนเธอก็โศกเศร้าจนกลั้นน้ำตาไม่ไหวและที่งานศพเธอก็เห็นเด็กน้อยถือช่อกุหลาบยืนไว้อาลัยต่อดีนแล้วจู่ๆเด็กน้อยก็เกิดมีบาดแผลที่หน้าอกคล้ายกรงเล็บและเด็กน้อยก็ถูกมือปริศนาดึงเข้าไปในหลุมนั่นเป็นแค่ความฝันของคริสแต่เธอจำได้ว่าเด็กในฝันคือตัวเธอเองคริสสะดุ้งตื่นจากความฝันเพราะแม่ปลุกเนื่องจากพิธีไว้อาลัยจบแล้วแต่คริสก็จำหน้าเด็กคนนั้นได้นั่นคือตัวเธอเองแถมที่ป้ายไว้อาลัย ยังมีรูปเธอกับดีนตอนเด็กๆเธอเลยแปลกใจว่าภาพนี้มาได้ยังไงเพราะเท่าที่จำได้เธอได้เจอกับดีนครั้งแรกก็ตอนมัธยมไม่ใช่ตอนเด็กเหมือนในรูปเธอเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเจสซี่แต่เจสซี่ก็ไม่มีคำตอบคริสพยายามบอกเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นวันที่ดีนฆ่าตัวตายว่าเหมือนมีใครมาจับมือคริสเจสซี่ก็บอกว่าเธอกังวลมากเกินไปแล้วพักผ่อนบ้างนะแต่แนนซี่ที่ร่วมรับฟังเธอกลับเชื่อที่คริสบอกกล่าวเพราะเธอก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันและบทสนทนานั้นก็ถูกแยกย้ายโดยพ่อแม่ของแต่ละคนแนนซี่กลับบ้านไปด้วยความมึนงงและในค่ำคืนนั้นที่เธอหลับไหลก็มีบางสิ่งบางอย่างโผล่มาจากผนังเพื่อมาหาเธอแต่เช่นเคยมันเป็นเพียงแค่ความฝันตัดภาพมาที่คริสเธอมองดูรูปภาพเก่าๆแต่ในอัลบั้มแทบไม่มีรูปตอนเด็กๆเลยเธอเลยถามกับแม่ว่ารูปเก่าๆอยู่ไหนหมดแม่ก็พอจะเดาได้ว่าน่าจะอยู่บนหลังคาโรงรถแม่ถามว่าทำไมคริสก็ตอบว่าในงานศพเธอเห็นรูปภาพเธอกับดีนแม่ก็บอกว่าเธอคิดมากเก็บของได้แล้วไปกินข้าวกันดีกว่าเธอเห็นได้ชัดว่าแม่พยายามจะปิดบังทำให้ค่ำคืนนั้นเธอแอบไปที่หลังคาโรงรถเพื่อไปดูของเก่าๆและที่นั่นเธอก็เจอกับเสื้อผ้าของเธอตอนเด็กที่คล้ายในรูปมากแล้วจู่ๆไฟในโรงรถก็เริ่มติดๆดับๆแล้วบุคคลที่มีใบหน้าแปลกประหลาดก็พุ่งมาหาเธอและกล่าวว่าจำฉันได้ไหมคริสสะดุ้งตื่นจากความฝันด้วยเสียงกรีดร้องมันเป็นความฝันที่น่ากลัวเอามากๆตัดภาพมาที่แนนซี่เธอมาเรียนตามปกติแต่จิตใจของเธอเต็มไปด้วยความกังวลและคนที่สังเกตเห็นอาการนั้นนั่นก็คือเควนตินเลยมาทักทายว่าเป็นอะไรหรือเปล่าถ้ามีอะไรอยากคุยกับฉันก็โทรมาได้นะเควนตินกำลังขายขนมจีบแต่ก็ถูกพ่อมาขัดจังหวะพ่อของเขาเป็นอาจารย์สอนที่นี่และไล่ให้เควนตินไปเข้าเรียนได้แล้วและทั้งสองก็ได้จากลากันตัดภาพมาที่คริสเธอกำลังเรียนประวัติศาสตร์อยู่ในห้องอาจารย์กำลังพร่ำสอนเรื่องอาวุธของชาวสปาร์ตันแต่แล้วเมื่อพลิกหน้าหนังสือเธอก็เจอกับอาวุธกรงเล็บของเจ้าฆาตกรนั่นทำให้เธอรู้ตัวว่านี่คือความฝันเธอพยายามปลุกให้ตัวเองตื่นแต่ทว่ามันก็สายไปแล้วเจ้านั่นได้มาตักเตือนเธอว่าการหลับในห้องเรียนมันเป็นสิ่งไม่ดีนะคริสพยายามวิ่งหนีจากมันแต่ไม่ว่าจะไปที่ไหนมันก็ดักหน้าเธอไว้ตลอดมันเข้ามาทักทายเธอด้วยความตกใจคริสร้องขึ้นมาอย่างดังทำให้เธอสะดุ้งตื่นจากความฝันแต่น่าแปลกผมของเธอที่ถูกตัดขาดมันเกิดขึ้นในชีวิตจริงเธอหวาดกลัวมากจนไม่อยากสนทนากับใครเลิกเรียนก็รีบกลับมาบ้านและด้วยความที่เธอสงสัยเรื่องรูปในงานศพเลยจะไปดูห้องใต้โลงรถแต่ไม่ทันที่เธอจะเปิดมันคุณแม่ก็ได้มาบอกลาเนื่องจากแม่มีไฟบินไปต่างประเทศอีก สองสาม วันคงจะกลับด้วยเหตุที่เธอต้องอยู่คนเดียวทำให้เธอปิดประตูอย่างแน่นหนา ค่ำคืนนั้นระหว่างที่เธออ่านหนังสืออยู่เจสซี่ก็ได้มาทักทายถึงแม้ทั้งคู่จะไม่ลงรอยกันแต่เจสซี่รู้ตัวดีว่าตัวเองงี่เง่าแสดงอาการหึงหวงเธอระหว่างดีนแต่ดีนเองก็เป็นเพื่อนเขาซึ่งเจสซี่อยากรู้ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกับดีนคริสเลยบอกกล่าวเรื่องราวที่ดีนนั้นชอบฝันตอนนี้เธอเองก็เริ่มเป็นด้วยในความฝันจะมีฆาตกรใส่ชุดลายพรางซึ่งเจสซี่ก็สารภาพความจริงว่าเขาก็เป็นอยู่เหมือนกันแต่มันก็เป็นแค่ความฝันอย่ากังวลไปเลยคริสด้วยความที่เธอหวาดกลัวเลยขอให้เจสซี่อยู่ด้วยกันในค่ำคืนนี้ซึ่งแน่นอนเจสซี่ไม่ปฏิเสธระหว่างที่ทั้งสองหลับไหลคริสก็สะดุ้งตื่นเนื่องจากหมาของเธอเห่าหอนเสียงดังเธอเลยออกไปดูหน้าบ้านว่าหมาเป็นอะไรเธอเดินหารูฟัสเจ้าหมาน้อยเรียกหายังไงหมาก็ไม่ตอบและแล้วเธอก็เจอว่าหมาของเธอได้โดนกรงเล็บนั้นฆ่าตายไปแล้วและคนที่ทำมันก็อยู่ใกล้ๆนี่เองเธอรีบวิ่งเข้าบ้านไปแต่เมื่อเปิดบานประตูเธอกลับไปโผล่ที่อื่นนั่นคือโรงเรียนเตรียมอนุบาลซึ่งเธอก็มึนงงกับสถานที่นี้แต่แล้วก็มีเธอในตอนเด็กมาจูงมือเธอเพื่อไปหาอาจารย์ซึ่งก็คือเจ้าฆาตกรหน้าโหดเธอตกใจมากและก็สะดุ้งตื่นอีกครั้งตั้งสติด้วยความโล่งใจไปห้องน้ำเพื่อล้างหน้าล้างตาก่อนที่จะกลับมานอนที่เตียงแต่ทว่าเจสซี่ตอนนี้กลับแปลเปลี่ยนมาเป็นมันเลยพุ่งเข้ามาจู่โจมเธอมันเป็นฝันซ้อนฝันเธอกรีดร้องอยู่ในฝันเพราะการจู่โจมจากฆาตกรหน้าโหดในชีวิตจริงเธอก็กำลังดิดดิ้นด้วยความเจ็บปวดเจสซี่พยายามปลุกให้เธอตื่นแต่ก็ไม่เป็นผลเลยจู่ๆคริสก็ลอยล่องขึ้นไปบนอากาศลอยไปลอยมากระแทกผนังแล้วเธอก็โดนกรีดจนเลือดอาบก่อนจะตกลงมาเสียชีวิตเจสซี่ตกใจมากกับภาพที่เห็นเบื้องหน้าเขารีบวิ่งหนีออกมาซึ่งมันทำให้สัญญาณแจ้งเตือนดังเจสซี่ไม่รู้จะไปที่ไหนเลยไปหาแนนซี่เพื่อบอกกล่าวเรื่องนี้เขาพยายามปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำมันต่างหากที่ทำคนที่ไล่ล่าเราในความฝันเธอรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างแนนซี่ก็บอกกล่าวว่าในฝันของเธอจะได้ยินเพลงเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาหนึ่งสองเฟรดดี้กำลังมองทำให้พวกเขารู้ว่าสิ่งที่ไล่ล่าในความฝันมีนามว่าเฟรดดี้มันจะตามไล่ล่าพวกเราทุกคนแต่แล้วด้วยเสียงดังที่เกิดขึ้นในห้องทำให้แม่ของแนนซี่มาเคาะประตูทำให้เจสซี่ต้องรีบวิ่งหนีไปแต่ถึงแม้จะหนียังไงก็ไล่ล่าการจับกุมของตำรวจไม่ได้ถึงแม้เจสซี่จะพยายามปฏิเสธแต่หลักฐานมันทนโทษทำให้เขาต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำเจสซี่หวาดกลัวมากและข่มตัวเองไม่ให้หลับไม่ให้นอนตัดภาพมาที่เควตินเธอได้รับการติดต่อมาจากแนนซี่บอกว่ามีเรื่องจะพูดคุยและนัดเจอกันที่ห้องสมุดซึ่งเควตินระหว่างที่รอเธอเขาก็พยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับอาการพักผ่อนไม่เพียงพอแต่ด้วยการทำงานหนักทำให้เขาฟุบหลับไป และในความฝันก็เจอเข้ากับเด็กน้อยคนหนึ่งซึ่งนำพาเขาไปพบกับเจ้าเฟรดดี้ก่อนที่เขาจะถูกปลุกโดยแนนซี่ตัดภาพมาที่เจสซี่ผู้คุมได้มาตามตัวเขาบอกว่าพ่อแม่มาประกันตัวแล้วแต่แล้วระหว่างที่เขาเดินทางออกมาจากคุกจู่ๆสภาพห้องก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสถานที่ที่เขาไม่รู้จักอย่างกับโรงงานร้างที่เต็มไปด้วยฝุ่นเครอะซึ่งคนที่รอต้อนรับเขานั้นก็คือเฟรดดี้เจสซี่เมื่อได้เห็นมันก็รีบวิ่งหนีและไปเจอเข้ากับศพของคริสทำให้เขาเริ่มวิตกและในระหว่างที่เขาไม่ระวังตัวเฟรดดี้ก็พุ่งมาจากด้านหลังแทงเขาทะลุอกจนเขาเสียชีวิตไปในโลกแห่งความจริงเจสซี่ถูกฆ่าตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนในห้องขังก็พยายามปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ลงมือทำฉันบริสุทธิ์ได้เรียกผู้คุมมาแต่ในโลกแห่งความฝันถึงแม้เขาจะตายไปแล้วแต่สมองของเขายังทำงานอยู่เขาต้องทุกข์ทนทรมานจากการละเล่นของเจ้าเฟรดดี้ตัดภาพมาที่แนนซี่ทั้งคู่พยายามหาข้อมูลแต่ทว่าการไม่หลับไม่นอนทำให้แนนซี่เกิดอาการอ่อนเพลียเควตินเลยแนะนำยาที่มีสารเอพิเทฟีนเอาไว้ใช้กระตุ้นความคิดเด็กที่มีสมาธิสั้นเขากินมาตั้งแต่อายุสิบห้ากินแล้วจะกระชุ่มกระชวยเควตินกินเป็นประจำเธอจะลองไหมแต่แนนซี่ก็กล่าวปฏิเสธไม่ต้องดีกว่าหลังจากที่หาข้อมูลมาเนิ่นนานเควตินก็เจอบทความที่น่าสนใจว่าด้วยการนอนหลับของมนุษย์มนุษย์เราสามารถอดหลับอดนอนได้แต่ทว่าเมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งสมองจะเริ่มปิดกั้นความคิดและหยุดทำงานสักครู่หนึ่งทำให้เธอเริ่มหลับในโดยที่ไม่รู้ตัวและอาการนั้นจะเกิดขึ้นเรื่อยๆถ้าหากสมองทำงานหนักมากเกินไปหรือขาดการพักผ่อนที่พอสมควรแล้วถ้าหากเราฝืนการหลับมากๆมันจะทำให้สมองชัตดาวน์โดยตนเองและทำให้คนผู้นั้นเกิดอาการโคม่าซึ่งนั่นเป็นอาการที่พวกเขาต้องแวดระวังในค่ำคืนนั้นระหว่างที่แนนซี่กำลังวาดรูปอยู่คุณแม่ก็ได้มาทักทายเธอเลยใช้โอกาสนั้นถามกับแม่ว่าตอนเด็กๆหนูมีอะไรที่เหมือนกับเจสซี่ดีนคริสหรือเควตินไหมอย่างเช่นเคยเรียนด้วยกันตอนเด็กนะคุณแม่ก็ตอบว่าไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันแม่ก็ไม่ค่อยจำได้มันนานมาแล้วนะลูกเธอเลยถามต่อว่าแม่รู้จักคนที่ชื่อว่าเฟรดดี้ไหมแม่ก็รีบตอบทันทีว่าไม่ซึ่งแนนซี่ก็จับได้ว่าแม่กำลังปิดบังอะไรอยู่และหลังจากแม่ลูกจากกันคุณแม่ก็แอบไปคุยโทรศัพท์กับบุคคลปริศนาบอกว่าแนนซี่เริ่มจำเรื่องราวได้แล้วแนนซี่ที่อ่อนเพลียมาทั้งวันเธอเลยไปอาบน้ำและด้วยความที่เธอกลัวเผลอหลับเธอก็ได้แอบตั้งนาฬิกาเอาไว้ซึ่งในระหว่างที่เธออาบน้ำอยู่เธอก็หลับไปจริงๆมือปริศนาโผล่ขึ้นมาจากอ่างน้ำโชคยังดีที่แม่เคาะประตูทำให้เธอตื่นขึ้นมามือนั้นเลยจากไปหลังจากนั้นแนนซี่ก็ได้มาแต่งตัวเปิดประตูเข้าห้องแต่ห้องของเธอมันเต็มไปด้วยหิมะสถานที่ที่เธอก้าวย่างไปมันมีป้ายเขียนไว้ว่า แบดแฮมสคูลซึ่งที่นั่นเองเฟรดดี้กำลังรอเธออยู่เฟรดดี้ตกใจมากที่เห็นเธอสาวมากขนาดนี้ไม่ได้เจอกันมานานเลยนะแนนซี่พยายามย้ำเตือนกับตัวเองว่าแกเป็นแค่ฝันร้ายเฟรดดี้ก็ตอบว่าใช่เธอจำฉันไม่ได้เหรอเธอเคยเป็นคนโปรดของฉันเลยนะแนนซี่มันใช้กองเล็กของตนลูบไล้และคลอเคลียแนนซี่และโชคยังดีที่โทรศัพท์ของเธอดังขึ้นมาเพราะว่าเควนตินได้โทรมาหาแจ้งข่าวว่าเจสซี่ตายแล้วแนนซี่ก็บอกกล่าวว่าเจอมันในความฝันที่แบทแฮมนายมาหาฉันได้ไหมซึ่งเควนตินก็ได้ทิ้งจดหมายบอกพ่อว่าจะไปหาแนนซี่ทั้งคู่ได้เจอข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับแบทแฮมสคูลมันเป็นโรงเรียนเตรียมอนุบาลที่ชานเมืองแล้วพวกเธอเกี่ยวอะไรกับโรงเรียนนี้นั่นคือคำถามที่ทั้งคู่ยังไม่ทราบคำตอบแนนซี่เลยไปค้นเอกสารเก่าๆในบ้านและทำให้เจอพบเจอกับรูปใบหนึ่งซึ่งในนั้นมีเธอตอนเด็กและเพื่อนๆที่เจอเหตุการณ์เดียวกันทุกคนทั้งดีนคริสเจสซี่รวมถึงเควตินด้วยคุณแม่ที่ได้มาเห็นเขาก็พยายามขอรูปภาพจากลูกแต่แนนซี่ไม่ยอมให้ถึงเวลาที่แม่ต้องบอกความจริงว่าตอนเด็กๆพวกเรารู้จักกันได้ยังไงและมันเกิดอะไรขึ้นกับความฝันของพวกเราแม่ก็พยายามบ่ายเบี่ยงไม่อยากบอกลูกเพราะไม่อยากให้แนนซี่จดจำเหตุการณ์ที่เลวร้ายในอดีตเลยพยายามปิดบังมันแม่อยากให้ลูกลืมมันซะแต่สุดท้ายคุณแม่ก็ต้องเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนเด็กพวกเธอเคยเรียนด้วยกันที่โรงเรียนเตรียมอนุบาลแบ็คแฮมที่นั่นมีคนสวนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเฟร็ดครูเกอร์พวกเราไม่อยากจะเชื่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครูเกอร์เขาเป็นคนที่รักเด็กมากแต่แล้วก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับเด็กๆเด็กๆได้มาบอกเล่าเรื่องนั้นกับครอบครัวบางคนกลับบ้านมาพร้อมเสื้อผ้าที่ฉีกขาดบางก็เล่าเรื่องว่าครูเกอร์พาเด็กๆเข้าไปในถ้ำของตนและทำเรื่องที่เลวร้ายขึ้นมาทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองได้ตามล่าตัวครูเกอร์พ่อแม่ยังจับตัวเขาไม่ได้เนื่องจากวันที่ไล่ล่าครูเกอร์ได้หายไปจากเมืองนี้ไปแล้วแม่ก็อธิบายว่าฝันพวกนั้นมันเป็นความทรงจำเก็บกดแม่ไม่อยากให้จำได้เลยเลิกมันไปซะเถอะนะลูกอย่าให้เหตุการณ์ในอดีตมาครอบงำพวกเราซึ่งแนนซี่ก็ไม่อยากจะเชื่อเรื่องที่แม่พูดเลยพยายามตามหาคนอื่นที่อยู่ในรูปแต่ทว่าเควตินกลับเชื่อเรื่องนั้นและไม่อยากไปต่อถึงแม้แนนซี่จะเค้นคะยอยังไงเควตินที่เป็นลูกที่รักของพ่อสุดท้ายก็โดนพ่อไล่ตามตัวให้กลับไปฝึกว่ายน้ำได้แล้วปล่อยให้แนนซี่นั้นค้นหาข้อมูลอยู่คนเดียวและในระหว่างที่เควตินกำลังว่ายน้ำฝึกซ้อมอย่างขมักเขม้นเขาก็ถูกบางสิ่งบางอย่างลากตัวเข้าไปในน้ำเมื่อเควตินโผล่ขึ้นมาจากน้ำก็มาเจอสถานที่ที่แปลกประหลาดมันช่างหนาวเหน็บเขาเดินสำรวจด้วยสภาพที่เปลือยกายแต่แล้วครูเกอร์ก็วิ่งผ่านหน้าเข้าไปพร้อมกับรถผู้ปกครองที่พยายามไล่ล่าครูเกอร์เข้าไปในโกดังร้างเพื่อหลบหนีเหล่าผู้ปกครองที่พยายามประทุษร้ายเขาผู้ปกครองที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้นจากสิ่งที่ครูเกอร์ทำกับเด็กๆพ่อของเควตินเลยจุดไฟเผาโรงงานเพื่อฆ่าครูเกอร์ทั้งเป็น นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครูเกอร์ตายไปด้วยความเครียดแค้นใบหน้าที่โดนแผดเผาช่างน่าสยดสยองและใบหน้านั้นก็ทำให้เควนตินลุกขึ้นมาจากความฝันเขาหลับลงไปในน้ำโดยที่ไม่รู้ตัวทำให้จมน้ำโชคอย่างดีที่เพื่อนสามารถปฐมพยาบาลเขาได้ทันตัดภาพมาที่แนนซี่ที่พยายาม search หา Google ตามรายชื่อที่อยู่ในรูปภาพซึ่งหลายๆคนที่อยู่ในรูปนั้นก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยสาเหตุที่คล้ายคลึงกันบ้างก็หลับในขณะขับรถบ้างก็ผูกคอตายและคนสุดท้ายที่อยู่ใน list รายชื่อนั่นก็คือมาคัสยอนเมื่อ search หาใน Google ก็เจอกับบล็อกส่วนตัวของเขาซึ่งเขาได้อัดวิดีโอโพสต์เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องราวที่เขาชอบฝันถึงคนแปลกๆที่ใส่เสื้อลายมีมือเป็นใบมีดทุกครั้งที่เขาหลับไหลมันจะตามล่าเขาเขาอดหลับอดนอนมาสามวันแล้วเขาพยายามแชร์ประสบการณ์ที่เขาประสบพบเจอและถามไถ่คนที่มาดูว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาบ้างไหมก่อนที่วิดีโอทั้งหมดจะถูกตัดจบลงไปด้วยความมึนงงและเควนตินก็โผล่มาเขารู้แล้วว่าเกิดอะไรกับเฟรดดี้เควนตินพาแนนซี่ไปที่โรงเรียนเพื่อไปเจอกับพ่อเขาและถามกับพ่อว่าฆ่าเฟรดดี้ทำไมเฟรดดี้คูเกอร์พ่อก็บอกว่าพยายามปกป้องลูกและสิ่งที่เขาทำทำให้พ่อคมตานอนไม่หลับมาหลายปีแล้วลูกจะเอ่ยถึงมันทำไมเควนตินผิดหวังกับผู้เป็นพ่อพ่อที่เขานับถือว่าเป็นคนดีมาโดยตลอดแต่พ่อกลับฆ่าคนทั้งเป็นได้ลงคอตอนนี้พวกเขาเลยตัดสินใจเพื่อจะไปโรงเรียนแห่งนั้นเพื่อค้นหาความจริงว่าทำไมพ่อแม่ถึงเคียดแค้นครูเกอร์มากนักแต่ทว่าจู่ๆสภาพโรงเรียนก็เปลี่ยนไปแนนซี่ได้เห็นศพของคริสมาทักทายนั่นเป็นอาการชัดเจนว่าพวกเธอเหลือเวลาไม่มากแล้วถ้าพวกเธออดหลับอดนอนมากกว่านี้ร่างกายอาจจะช็อกได้ต้องรีบไปให้เร่งด่วนแต่ระหว่างทางเควนตินได้จอดแวะรถณร้านยาเขาต้องหายาเอฟิทอฟีนเพราะกลัวว่าตัวเองจะเพลียและหลับลงไปและขอให้แนนซี่รออยู่ที่รถแนนซี่ที่อยู่เพียงลำพังครูเกอร์ก็ได้มาเปิดประตูและเหวี่ยงเธอออกมาจากรถเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาแนนซี่หลับในโดยไม่รู้ตัวอีกครั้งในส่วนเควนตินที่ไปซื้อยาคุณหมอก็ไม่ยอมขายเนื่องจากเขาไม่มีใบสั่งยาถึงแม้เควนตินจะอ้างเหตุผลต่างๆนานาแต่ด้วยจรรยาบรรณความเป็นหมอเขาก็ไม่อาจจ่ายยาได้จริงๆในส่วนแนนซี่ที่คงสติเอาไว้ไม่ไหวเธอเลยใช้ที่จุดบุหรี่จี้ไปที่แขนตัวเองเพื่อกระตุ้นความตื่นตัวแต่ทว่าความเจ็บปวดก็ไม่ช่วยอะไรเธอเลยเดินเข้าไปในร้านเพื่อหาเควนตินแต่ทันใดนั้นสภาพร้านก็เริ่มแปรเปลี่ยนเฟรดดี้ได้ปรากฏตัวอยู่เบื้องหน้าคลืบคลานออกมาอย่างช้าๆและฟาดกรงเล็บใส่เธอก่อนที่มันจะปลุกให้เธอตื่นเลือดเธอออกนะแนนซี่แนนซี่กรีดร้องออกมาอย่างหนักและเควนตินก็ได้มาช่วยเธอเอาไว้เธอได้รับบาดแผลแล้วและต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลแต่สิ่งที่น่าแปลกใจ ในมือแนนซี่ได้คว้าเสื้อของครูเกอร์เอาไว้และนำเศษเสื้อนั่นมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้แต่นี่ไม่ใช่เวลามาตั้งทฤษฎีเควินตินรีบพาเธอไปโรงพยาบาลคุณแม่ก็มาดูอาการลูกด้วยความเป็นห่วงแนนซี่ก็บอกกับแม่ว่าดูสิแม่ก็รู้ว่าใครทำแต่คุณแม่ก็ไม่ยังปักใจเชื่อว่าเป็นจริงที่ลูกได้กล่าวคุณหมอจะฉีดยาระงับอาการเจ็บปวดซึ่งมันจะทำให้เธอหลับแน่นอนแนนซี่ไม่ยอมให้หมอฉีดพยายามดิดดิ้นจนสุดท้ายคุณหมอก็ขอให้คุณแม่เซ็นอนุญาตในการฉีดยาสลบซึ่งคุณแม่ก็ลังเลอยู่สักพักก่อนจะเซ็นยินยอมแต่ทว่าเมื่อหมอกลับมาเข้าห้องแนนซี่ก็ไม่อยู่แล้วเควินตินได้พาเธอหนีและเควินตินก็ได้แอบจิกยามันจากโรงพยาบาลด้วยมันคือเอฟิโทฟีนที่จะฉีดเข้าเส้นเลือดโดยตรงเควินตินถามกับเธอว่าจะเอาไหมแนนซี่ที่กลัวเข็มก็ไม่เอาเควินตินได้ฉีดยานั้นเข้าสู่ร่างกายตัวเองทำให้เขากระปรี้กระเปร่าและพร้อมเดินทางซึ่งในระหว่างทางนั้นทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่กำลังจะเป็นไปได้ด้วยสวยถึงแม้จะอยู่ในเหตุการณ์ที่เลวร้ายและอีกไม่กี่นาทีทั้งคู่ก็จะถึงเป้าหมายแต่ทว่าเฟรดดี้กลับมาตัดหน้ารถทำให้ต้องหักหลบพุ่งเข้ากอหญ้าด้วยความเร็วรถไม่สามารถไปต่อได้แต่ทั้งคู่บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเลยใช้เท้าเดินไปถึงเป้าหมายซึ่งที่นั่นก็คือโรงเรียนเตรียมอนุบาลแบ็คแฮมซึ่งเมื่อเข้าไปไม่นานแนนซี่ก็ถูกเฟรดดี้ฟาดฟันแต่ทว่าก็เป็นแค่ภาพหลอนของเควินตินตอนนี้พวกเขาเริ่มลังเลว่าอะไรบ้างที่เป็นของจริงอะไรบ้างที่เป็นความฝันต้องรีบจบมันก่อนที่ทุกอย่างจะแย่กว่านี้ทั้งสองดิ่งตรงไปที่ห้องใต้ดินและก็ได้เจอกับกรงเหล็กด้านทำให้พอเดาได้ว่าที่นี่เคยเป็นห้องของเฟรดดี้เมื่อสำรวจรอบๆก็เจอกับห้องลับซึ่งมันเป็นทางแคบๆเมื่อทั้งคู่เข้าไปแนนซี่ก็จำได้ว่าเธอเคยมาที่นี่พอรูปภาพตรงผนังมันก็เป็นฝีมือของเธอกับเฟรดดี้ช่วยกันละเลงรูปภาพแต่ละภาพมันเป็นลายเส้นของเธอที่เฟรดดี้เคยสั่งสอนให้วาดยังไงในส่วนเควินตินเขาก็เจอกับกล่องหนึ่งซึ่งในนั้นเต็มไปด้วยรูปภาพเมื่อเขาได้เห็นมันเขาก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องจริงเขาแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวเมื่อแนนซี่ขอดูเควินตินก็ไม่ยอมให้สุดท้ายแนนซี่เป็นคนที่แย่งไปซึ่งรูปภาพเหล่านั้นก็เป็นรูปภาพของแนนซี่นี่เองมันคือความจริงที่พวกเขาเคยอยู่ที่นี่และเฟรดดี้เองก็เคยทำบางอย่างที่เลวร้ายกับพวกเธอและสาเหตุที่เฟรดดี้เคียดแค้นก็เป็นเพราะพวกเธอนำเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องนี้ไปบอกกับพ่อแม่เขารู้ความจริงมาโดยตลอดและเขาอยากได้อะไรก็ต้องได้พวกเราจะหาวิธีจบเรื่องนี้ยังไงซึ่งแนนซี่ก็เกิดไอเดียจากเศษเสื้อผ้าที่เธอดึงออกจากโลกแห่งความฝันนั่นแสดงว่าเธอสามารถนำเฟรดดี้สู่โลกแห่งความจริงได้และจะใช้โอกาสนั้นในการจัดการมันพวกเขาได้วางแผนกันว่าให้แนนซี่หลับไปซะเพื่อล่อหลอกให้มันออกมา ทันทีที่แนนซี่จับมันได้ในความฝัน เควตินก็จะปลุกเธอและลากมันออกมาจากการในโลกแห่งความจริงถึงแม้เควตินจะไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้แต่ก็คงไม่มีวิธีทางอื่นแล้วและถ้าช้าไปกว่านี้ทั้งคู่อาจจะโดนฆ่าตายและทั้งสองก็ได้จูบลากันก่อนจะหายไปแนนซี่ได้ปล่อยให้ตัวเองหลับส่วนเควตินก็จัดหาอาวุธเพื่อเตรียมพร้อมในการต่อสู้แต่ทว่าคนที่หลับก่อนกลับเป็นเควตินเขาโดนครูเกอร์ทำร้ายโดยที่ไม่รู้ตัวสภาพสะบักสะบอมลมหายใจเริ่มโรยรินหากโดนโจมตีต่อไปคงไม่รอดแต่ในจังหวะนั้นแนนซี่ก็ได้โผล่มาเรียกหาครูเกอร์ครูเกอร์เลยเบี่ยงความสนใจไปหาแนนซี่เด็กที่เธอชอบมากที่สุดแนนซี่ไล่มันให้ไปตายซะแต่ครูเกอร์ผู้ใจเย็นก็ได้ข่มขวัญเธอโดยการให้ดูศพของเพื่อนๆถึงแม้แนนซี่จะรู้ว่ามันเป็นเป็นความจริงเธอทำได้แค่หลบหนีและไปซ่อนอยู่ในตู้นั่นคือตู้ที่บ้านของเธอเองแต่ทว่าในโลกแห่งความฝันเฟรดดี้สามารถอยู่ทุกที่มันตามหาตัวเธอเจอแนนซี่ก็ได้แต่วิ่งหนีแต่จู่ๆเพื่อนที่เธอเหยียบย่ำกลับแปรเปลี่ยนเป็นน้ำนองสีเลือดครูเกอร์ไล่ตามเธออย่างช้าๆและแนนซี่ก็จมไปในกองเลือดก่อนที่จะล่วงหล่นจากเพดานลงมาบนเตียงที่เธอหลับนอนอยู่ทุกวันเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ก็เปลี่ยนแปลงเป็นเสื้อที่เฟรดดี้ชอบมากที่สุดถึงแม้แนนซี่จะเป็นเด็กตัวน้อยที่แสนน่ารักแต่เธอก็มาพร้อมพิษสงเธอหยิบกรรไกรแถวนั้นแทงเข้าไปที่เบ้าตาของเฟรดดี้แต่ทว่าในโลกแห่งความฝันไม่มีอะไรทำร้ายเฟรดดี้ได้เธอได้แต่กรีดร้องอยู่บนเตียงซึ่งในโลกแห่งความจริงเสียงกรีดร้องของเธอทำให้เควตินตื่นเควตินพยายามปลุกเธอแต่แนนซี่กลับหลับลึกจนไม่สามารถปลุกได้ง่ายๆเควตินเลยจำใจต้องใช้เข็มฉีดยาเพื่อกระตุ้นประสาทเธอแทงเข็มไปที่หน้าอกอย่างจังซึ่งในเวลาเดียวกันในความฝันเฟรดดี้กำลังจะทิ่มแทงเธอแนนซี่เลยจับมือมันและลากมันออกมาจากความฝันสู่โลกแห่งความเป็นจริงเควตินไม่รอช้ารีบไปจัดการมันแต่เควตินไม่สามารถต่อสู้กับมันได้เลยเพราะว่าร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลสุดท้ายกลับเป็นตัวแนนซี่เองที่ปาดคอมันจนมันแน่นิ่งไปและด้วยความมั่นใจเธอเลยเผาที่นี่ทิ้งพร้อมกับเฟรดดี้และด้วยกองไฟที่มอดไหม้ทำให้ตำรวจมาที่นี่ในไม่ช้าทั้งคู่ได้รับการรักษาและสามารถกลับบ้านอย่างปลอดภัยแม่ของแนนซี่ก็ดีใจที่ลูกกลับมาเป็นปกติแต่ทว่าเปล่าเลยเฟรดดี้มันยังคงอยู่ในกระจกด้านหลังของแม่และแทงแม่จากด้านหลังก่อนที่จะนำตัวแม่ลาเข้าสู่มิติกระจกและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ ห้าจุดสอง เต็ม สิบ คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย